ที่บอกคุณผู้ชมไปเลย ตอนนี้เรื่องของสุขภาพของ พี่น้องประชาชนรวมถึงน้องๆหนูๆที่ไปโรงเรียนเนี่ยนะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่าตอนนี้ฝนตกลงมาถ้าเปียกฝนหรือมีอาการเป็นไข้เป็นหวัดขึ้นมาแบบนี้เดาไม่ออกอะคุณเป็นโควิดหรือเปล่า
อา
หรือว่าเป็นไข้หวัดธรรมดา หรือว่าเป็นไข้เลือดออก โดยเฉพาะทุกปีที่ต้องมาก่อนโควิดอีกนะ นั่นก็คือสถานการณ์ไข้เลือดออกมีมาเป็นประจำทุกปีนะคะทางด้านของผู้อำนวยการโรงพยาบาลทัพทันก็ได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมป้องกันโรคแล้วก็อสมเนี่ยนะลงไปในพื้นที่ออกสำรวจลูกน้ำยุงลายในพื้นที่ของจังหวัดอุทัยธานี
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะรณรงค์ป้องกันการเกิดโรคไข้เลือดออกค่ะ ที่จังหวัดอุทัยธานีนายแพทย์วศินทร์โพฤกษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทัพทันได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมป้องกันโรคแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะคะหรือว่าอสมเนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะสำรวจแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายตามบ้านเรือน ก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในช่วงนี้เนี่ยพอฝนตกลงมาเนี่ยยางรถยนต์กะลาชาม หรือว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆอกที่แตกแล้วต่างๆเนี่ยนะ ก็จะมีน้ำขังอยู่ในนั้นนะคะก็หากว่าพบบ้านเรือนของใครที่สำรวจพบว่ามีลูกน้ำยุงลายในภาชนะ ก็จะได้แจกจ่ายทรายอะเบตให้นำไปใช้กำจัดลูกน้ำยุงลายกัน ส่วนที่มีน้ำแช่ขังเช่นยางรถยนต์ไหหรือกะลามะพร้าวก็ให้คว่ำไม่ให้มีน้ำแช่ขัง ไม่ให้เกิดเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายต่อไป พร้อมกันนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่แล้วก็อสมก็ยังได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้เลือดออก แล้วก็วิธีการป้องกันที่ถูกวิธีอีกด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังขอความร่วมมือไปยังผู้ปกครองคุณครูแล้วก็ทุกหน่วยงาน ร่วมกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายด้วยมาตรการ 3 เก็บ 3 โรคค่ะ 3 เก็บก็คือเก็บบ้านโรงเรียนให้ปลอดโปร่งไม่ให้ยุงลายเกาะพักนะคะ เก็บขยะเศษภาชนะที่ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย โดยสำรวจทุกจุดที่มีน้ำขังค่ะ เช่นจานรองกระถางยางรถยนต์เก่าภาชนะที่ไม่ใช้ที่รองกันมดนะคะ อ่างบัวอ่างน้ำก็ใส่ทรายอะเบตในทุกภาชนะที่จำเป็นต้องรองน้ำไว้ใช้นั่นเองค่ะ แล้วก็เก็บน้ำปิดให้มิดชิดหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกสัปดาห์ ไม่ให้ยุงลายเนี่ยเข้ามาวางไข่ เพื่อเป็นการลดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายและช่วยป้องกัน3โรค 3 โรคนั้นก็คือไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า แล้วก็โรคไข้ปวดข้อยุงลายค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามหากมีอาการป่วยนะคะ ควรหยุดเรียนหยุดทำงาน แล้วก็หากพบว่ามีไข้2วันแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ยให้รีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ เพื่อที่จะวินิจฉัยแล้วก็รักษาโรคต่อไปนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีการรณรงค์กันอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม เมื่อตอนดิฉันเด็กๆพอเห็นที่ไหนมีลูกน้ำยุงลายคุณรู้ไหมดิฉันทำยังไง
ค่ะ ทำยังไงเอ่ย
เอาปลากัดไปเลี้ยงในนั้นค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นแนวความคิดของเด็กๆเมื่อสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้มีการรณรงค์กันอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอให้ป้องกันกันด้วยแล้วก็ให้ดูแลกันด้วยนะคะเด็กๆตอนนี้เนี่ยป่วยกันมากไม่ว่าจะเป็นป่วยไข้หวัดธรรมดาหรือว่าป่วยเป็นโควิด
ค่ะ
-19 สิ่งที่เราต้องระวังเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการกระทบต่อการเรียนการสอนรวมถึงสุขภาพของน้องๆหนูๆก็คือต้องช่วยกันดูแลในเรื่องของลูกน้ำยุงลายสุขภาพต่างๆและไม่ให้ลูกๆหลานๆของเราตากฝนด้วยนะคะด้วยความห่วงใยจากทีมงาน NBT North NBT พิษณุโลกค่ะ